จำได้ป่ะที่อายเคยบอกว่าดูซีรีส์ใน Netflix เรื่องนึงแล้วแบบว่าคนอื่นอ่ะเขาดูไปหมดแล้ว แต่ว่าพอดีอายเพิ่ง เพิ่งเห่อเพิ่งเห่อก็คือเพิ่งมาไล่ดูให้จบ ชื่อซีรีส์ว่า Money Heist ค่ะ หรือว่าทรชนคนปล้นโลก น่าน่าจะใช่นะ ชื่อภาษาไทย ซีรีส์เกี่ยวกับการปล้น จุดเด่นของซีรีส์ที่ทำให้ซีรีส์เนี้ยดังมากคือมันเป็นซีรีส์ที่คาดเดาไม่ได้ แล้วก็จะหักมุมตลอดเวลา มีการสอดแทรกเรื่องของฟุตบอลน่ะอยู่ในซีรีส์เยอะมากอายไล่ดูจนจบแล้วห้าซีซั่นเล่าในส่วนที่อีซีรีส์เนี่ยค่ะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลให้ฟัง ซึ่งอันแรกที่อายเห็นก็จะเป็นอ่านตอนที่ ลิโอค่ะที่เป็นแฮกเกอร์ในทีมเนี่ยเขาคุยกับโตเกียวสองคนเนี่ยเขาเป็นคู่รักกัน แล้วก็มีอยู่ซีนหนึ่งใช่ไหมที่ที่โตเกียวเขาบอกว่าเนี่ยถ้าถึงเวลาถึงที่สุดแล้วว่ายกธงขาวเลยนะ คือไม่ต้องไปสู้กับตำรวจให้ยกธงขาวเลย จะได้เอาตัวรอดได้ลิโอเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยคนแบบเขาว่าจะยกธงขาวแค่เฉพาะตอนที่เรอัลมาดริดชนะเท่านั้น ประโยคเนี้ยอาว่ามันเป็นประโยคที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันปังมากเลยอะเพราะว่าการการชู white flag อะค่ะก็คือมันคือสิ่งที่แฟนบอลเรอัลมาดริดทำจริงๆ ก็คือเวลาเขาเชียร์เชียร์กันในสนามเขาก็จะชูธงมาดริดที่เป็นพื้นหลังสีขาวก็คือการชู white flag ซึ่ง คนเขียนบทเขาเก่งมากที่เขาเอาเอาประโยคเนี้ยเข้ามาแทรกในในในบทใน dialogue นี้มันทำให้สำหรับคนที่ดูบอลมันรู้สึกว่า เป๊ะมันคือเป๊ะแล้วคือมันแบบมัน touch มาก แต่ว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นจุดแรกเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์เนี้ยค่ะบทพูดเนี่ยคนเขียนบทเขาเขาคิดบทเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างที่จะแบบว่า คลิกมากอีกอันนึงที่เขาเอามามาแทรกในในในบทเรารู้สึกว่ามัน impact มากก็คือเพลง You Never Walk Alone ค่ะ ซึ่งหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นเพลงเพลงเชียร์ประจำลิเวอร์พูลค่ะ แล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเนื้อเพลงความหมายมันมันก็ตรงตัวเลยคือ You Never Walk Alone คือคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายซึ่งส่วนที่เขา เอาเพลงนี้มาแทรกค่ะ จะเป็นในซีซั่นสามค่ะ ซีซั่นสามคือตอนที่ลิโอเนี่ย ถูกจับแล้วแก๊งโจรเนี่ยจะต้องไปปล้นธนาคารกลางเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในการเอ่อขอตัวลิโอคือฉากที่โจรเนี่ยนั่งฮัมวี่หลอกเข้าไปในในธนาคารกลาง ซึ่งตอนที่เราดูในซีรีส์เรารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันลงตัว มากด้วยเนื้อหาด้วยจังหวะ
Y allí estaban.
เพลงด้วย mood ของฉากเรารู้สึกเลยว่า
El profesor se había puesto la máscara, había llamado a los Dalís
เออ ใช่เป็นการเปรียบ เทียบด้วยเหมือนกันนะ
y los Dalís habían respondido.
คือเนื้อหาในเรื่องเนี่ยเขาถึง
Se organizaron por redes sociales, por grupos de WhatsApp y gritando en la calle
ประมาณว่าจะไม่ทอดทิ้งเพื่อนจะไม่ ปล่อยให้ให้คุณสู้อยู่คนเดียว
nos estaban diciendo lo que más necesitábamos oír.
เขาก็เลยใช้เพลง You Never Walk Alone เนี่ย ซึ่งแฟนบอลเนี่ย
Nunca caminaréis solos.
ทราบความหมายดีอยู่แล้วมาใส่ในฉากนี้ มันเลยกลายเป็นอะไรที่มันแบบ มันลงตัวมาก แล้วมันก็ทรงพลัง มาก ตอนดูฉากนี้บอกตรงว่าขนลุก
Pero todo eso solo era poesía.
มาก คิดดูเลยว่าเออเขาเขาเลือก
La verdadera
เพลงได้เก่งมาก
empezaba ahora.
แล้วก็เลือกกิมมิคมาใส่ในฉากค่ะได้ดีอันที่เราว่าหลายหลายคนชอบมากเลยที่ซีรีส์เขายกตัวอย่างของการแข่งในในฟุตบอลโลกค่ะ โดยเขายกตัวอย่างของทีมชาติแคเมรูนกับบราซิล ตัวละครศาสตราจารย์พูดง่ายๆว่าเป็นหัวหน้าแก๊งโจรทุกคน
Pues imaginad
ที่เป็นคนวางแผนคิดไอเดียทุกอย่างที่
un partido de fútbol. Otra vez con No, no, pero Nairobi, escucha, un partido de fútbol del Mundial
การเล่าเรื่องของ เขาเนี่ยเขา จะเป็นวิธีการที่ศาสตราจารย์จะ เริ่มสอนสมาชิก
y están jugando Brasil contra Camerún.
ทีละคนว่า
¿Quién gana?
Hombre.
แผน
Mejor dicho, mejor dicho.
การต่างๆเนี่ยควรไปในทิศทางไหน
¿Quién queréis
ใครทำหน้าที่อะไร
que gane?
แล้วเขาก็ยก
Ganar, ganar, gana Brasil.
ตัวอย่าง หนึ่งขึ้นมาใน คลาสสอนสอนวิธีการปล้นของเขา
Pero yo iría con Camerún, seguro.
Camerún.
เนี่ยลองนึกถึงแมตช์ แคเมรูนกับ
Camerún, Camerún.
บราซิลคิดว่า
Camerún a muerte.
ใครจะชนะคนเนี่ยก็คือจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไง
Si os fijáis,
ก็ต้องเป็นบราซิล
instintivamente el ser humano siempre,
เรารู้กันอยู่แล้วว่าบราซิลเก่งกว่าแคเมรูนแต่ว่า
siempre se pone de parte de los más débiles,
ศาสตราจารย์ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าแต่
de los perdedores.
ถ้าพูด
Así que si nosotros mostramos al mundo nuestras debilidades, nuestras
ถึงไม่ได้พูด ถึงทีมที่ชนะล่ะทีมที่เราอยากให้ชนะจริงๆ
heridas, que estamos al borde
เราอยากให้ทีมไหนชนะคน ทุกคนก็ตอบเหมือนกันหมดเลยว่าอยากให้แคเมรูนชนะวิธีการโต้กลับก็คือเราจะต้อง
de la rendición, produciremos un estremecimiento.
Si no eres brasileño, yo creo que cualquier tío del mundo iría con Camerún.
ทำตัวให้ เป็นทีมชาติ แคเมรูน เราเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ อยู่
Incluso algún brasileño que otro.
วิธีการที่จะเอาชนะได้ก็คือคือบุกก่อนแม้จะเป็นทีมที่มีสถานะเป็นรองตอนนั้นซีรีส์ก็คือกำลังเพลี่ยงพล้ำวิธีการตอบโต้คือศาสตราจารย์เรียกแผนนี้ว่าแผนแคเมรูนค่ะก็
O brasileña. ¿La brasileña?
คือเป็นการที่ชิงความได้เปรียบด้วยการเรียกร้องความเห็นใจจากสื่อก่อนแสดงความจริงใจได้ผลค่ะคือเป็นวิธีการของ
Do you want to know?
Underdog คนเราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอยากเชียร์ทีมรองเมื่อเรารู้ตัวว่าเราเป็น Underdog เราต้องใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้เพื่อชิงความได้เปรียบการเปรียบเทียบตรงนี้มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆสถานการณ์ของแคเมรูนอะเหมือนกับสถานการณ์ที่โจรกำลังเจอตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นนั่นแหละเราจะทำแบบนั้นเราจะทำตัวเป็นแคเมรูนซึ่งมันลงล็อกกับเนื้อหาในซีรีส์ดังของซีรีส์เนี่ยค่ะตอนที่มันออกมาสองซีซั่นแรกใช่ไหมแล้วก็ใกล้เจ๊งแล้วคือเรตติ้งในประเทศไม่ดีเลยคือซีรีส์เนี่ยเขาทำฉายในประเทศสเปนก่อนแต่ว่าเรตติ้งไม่ดีมากจนกระทั่ง Netflix เนี่ยมาซื้อไปเพื่อฉายทั่วโลกพอซื้อมาฉายทั่วโลกปุ๊บมันดังมากแม้จะออกมาแค่ สองซีซั่นทีนี้พอซีรีส์มันมัน
Do you want to know?
break through แล้วก็คือมันมันดังแบบดังระเบิดเลยตัว Netflix เนี่ยเขาก็ขอให้สร้างอีตัวซีรีส์เนี่ยทำซีซั่นสามให้หน่อยดังขนาดที่แม้แต่นักฟุตบอลเองก็อยากเข้าไปมีส่วนร่วมฟุตบอลคนนั้นก็คือเนย์มาร์จูเนียร์ค่ะเขาเขาได้ทวีตในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งซีซั่นสามเนี่ยกำลังจะฉายว่า เขา ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของ Money Heist นะ เดี๋ยวรอดูเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอีทวีตเนี้ย ด้วยความที่ซีรีส์เนี่ยมันดังมากอยู่แล้ว ตอนนี้เขาทวีตไปเนี่ยคนก็รีทวีตไปเลยหมื่นทวีต แล้วก็ไม่นับยอดกดไลค์นะคะ ยอดกดไลค์เป็นแสน คือคนติดตามอยากรู้มากๆว่าเฮ้ยเนมาเนมาเนี่ยได้ไปเล่นในซีรีส์จริงหรือเปล่า ฉากที่เนมาโผล่มาในเรื่องเนี่ยก็จะรับบทเป็น นักบวชที่อยู่ในในในวัดที่ที่ตัวเบอร์ลินนะคะไปบูรณะไว้ก่อนที่จะมาวางแผนปล้นในซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองซึ่งเนมาก็จะรับบทเป็นพระ แล้วก็ออกมาสองซีนค่ะ แล้วก็มีมีการพูดบทด้วยอีกอย่างหนึ่งของของ Money Heist ค่ะ คือตัวละครทุกคนเนี่ยจะถูกตั้งเป็นชื่อเมืองโตเกียว เบอร์ลิน ริโอ เดนเวอร์ มอสโก ไนโรบี ก็เป็นส่วนที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเท่มากๆ มีตัวละครหนึ่งค่ะที่โผล่มาในซีซั่นสามก็จะชื่อปาเลโม จริงๆโดย sense เรารู้สึกว่าเฮ้ยชื่อเนี้ยมันมันน่าจะมี meaning อะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผู้สร้างเนี่ยคนเขียนบทเนี่ยบอกว่าตัวปาเลโมเนี่ยก็มี meaning เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลจริงๆ ตัวละครเนี่ยเขามี nickname ชื่อในในการออกปล้นว่าปาเลโม แต่ชื่อในในตัวซีรีส์เขาจะชื่อมาติน ซึ่ง กลายเป็นว่าชื่อมาติน ปาเลโมเนี่ยจะเป็นชื่อนักฟุตบอลจริงๆ ชาวอาร์เจนตินาจริงๆ ที่ที่เคยเล่นในลีกสเปน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นโค้ชอยู่ ซึ่งตัวคนเขียนบทเนี่ยก็เอาชื่อของโค้ชคนเนี้ย มาใช้เป็นชื่อตัวละครใน Money Heist ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่ที่ตอนที่คนดูสังเกตได้แล้วผู้สร้างก็ออกมาเฉลยว่าถูกต้องเลย คือเขาเอามาจากชื่อโค้ชที่ที่คุมทีมในสเปนจริงๆ ไม่ได้มีแค่เนย์มาร์ด้วยค่ะ แต่ว่ายังมีนักกีฬาจากวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วย คือคาร์ลอส ไซน์แล้วก็มาร์ค มาเกตค่ะ กลายเป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งเลยว่า เฮ้ย เขาจะไปปรากฏตัวในซีรีส์เหมือนเนย์มาร์หรือเปล่า เป็นกระแสอยู่พอสมควรค่ะ แต่กลายเป็นว่าผลสรุปก็คือพอมาเฉลยปุ๊บ ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เล่นในซีรีส์ค่ะ แต่ว่าเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเบียร์ยี่ห้อหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเบียร์ที่อยู่ใน tie-in ของซีรีส์ Money Heist นั่นเองก็มีอันนึงในซีซั่นสุดท้ายเนี่ย ซึ่งอายว่าเขาค่อนข้างจะแบบจงใจเลย อาร์ตูโรอ่ะ เขาบุกไปที่ห้องห้องเก็บอาวุธ แล้วเขาก็แบบเหมือนประมาณว่าสติแตกแล้วอะคือเขาอยากจะแบบว่าอยากจะบู๊เต็มที่แล้วแต่ถูกถูกห้ามไว้ ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยทำไมจะต้อง ทำไมเราจะต้องกลัวพวกโจรด้วย ในเมื่อตอนเนี้ยเขามีทั้งปืน มีทั้งระเบิดมือ มีทั้งเครื่องนั่นนี่ คือพูดง่ายๆว่ามีทั้งคลังแสงเลย เขาก็มีการพูดประโยคขึ้นมาว่าทำไมเขาต้องกลัวด้วย ถ้าเป็นถ้าเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยเขามีทั้งโรนัลโด มีทั้งเมสซี่ และมีทั้งเนย์มาร์ ทำไมเขาจะต้องกลัว เขามีพร้อมขนาดนี้ คือมีอาวุธพร้อมขนาดนี้ แต่เขาจะเล่นติกิตากะให้ดูเลย ซึ่งเราว่าสำหรับแฟนบอลแล้วมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันมันเจ๋งนะ กับการที่ใส่อะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลลงไปในบท แล้วมันเข้ากับเนื้อหาที่ที่ซีรีส์กำลังเล่าได้ขนาดนั้น ซีรีส์ Money Heist เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าคนสเปนเนี่ยจะค่อนข้างคลั่งไคล้ฟุตบอลมาก ฟุตบอลเนี่ยเป็นเหมือนอีกอีกปัจจัยสำคัญในชีวิตเลย คือพูดถึงฟุตบอลเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่ไม่เคยดูก็แนะนำให้ดูเลยค่ะ คือถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ